ผมก็เลยอยากจะ บอกกับพี่ธนวยกระดูกหมาครับ ใช้สมองอันชาญฉลาดของพี่ธนวยนะครับ คิดไต่ตองหน่อยนะครับนะ เนี่ยตรรกะของหลวงพี่น้ำจิ้มเพี้ยนมาก นะครับขัดต่อหลักคำสอนไม่หมดเลยดราม่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม อี พี สองนะครับ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำไว้นะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่ไม่เลื่อนผ่านวิดีโอของผมนะครับ แล้วดูคลิปนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะขอร้องนะฮะให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ผม อ่านเป็นดราม่าของอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับผมจะพูดถึงสองบุคคลนะครับที่ผมจะพูดนะครับคนแรกครับ ชื่อพี่ธนวยนามสกุลกระดูกหมานะครับพี่ธนวยกระดูกหมาคนที่สองฮะหลวงพี่น้ำจิ้มนะครับ พี่ธนวยกับหลวงพี่น้ำจิ้มเอาคนแรกก่อนนะฮะพี่ธนวยเนี่ย เขา เกิดความไม่พอใจอะไรบางอย่าง กับอาจารย์เบียร์นะครับ แล้วขู่ว่าไอ้ฆราวาสสอนธรรมเนี่ยถ้าสอนธรรมผิดนะจะจัดการมันอ่าจัดการของพี่ธนวยเนี่ยผมไม่ทราบว่าจัดการด้วยวิธีไหนนะครับ คือพี่ธนวยเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าเขาอะ อยากกินแสงมาจากไหนไม่รู้อดอยากหิวแสงมากอยากกินแสง เลย มาเกาะอาจารย์นะฮะ อยากกินแสงบอกว่าจะจัดการอาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้บอกว่าไปขุดคุยประวัติบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยบวชไม่ได้เพราะล้มละลายเพราะเป็นหนี้นะครับซึ่งทางอาจารย์เบียร์เนี่ย ก็ได้บอกไปแล้วว่า เขาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหมดเมื่อไหร่เขาถึงจะไปบวชเขาไม่ใช่ว่าปล่อยหนี้อย่างนั้นแล้วเขาหนีไปบวชนะครับ อาจารย์เบียร์เนี่ยบอกแล้วว่าท่านเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้เมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่กฎหมายอะไรเคลียร์ลงตัวเมื่อไหร่ เขาจะไปบวชนะครับนะแต่คุณเนี่ยไม่ให้บวชไม่อยากให้บวช อันนี้เขาเรียกว่าขวางต่อธรรมนะครับ คุณบอกว่าเป็นหนี้ล้มละลายบวชไม่ได้ เฮ้ยมันแค่เป็นหนี้เองพี่ทนายแค่ล้มละลายเอง ดูอย่างองคุลิมานเลยครับ องคุลิมานเนี่ย ฆ่าคนตายนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับ แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการให้โอกาสนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ให้บวช ให้องคุลิมานเนี่ยบวชได้ องคุลิมานเนี่ย บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะครับ สร้างเหตุในการตัดภพตัดชาติได้ นิพพานไม่ต้องไปเกิดอีกนะครับ อ่าแต่กับอาจารย์เบียร์เนี่ย เขาไม่ได้ไปฆ่าคนตายครับ เขาฟ้องล้มละลายแค่นั้นเอง แต่ถ้าเขาเคลียร์ทางกฎหมายอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ต้องไปบวชได้สิครับ นะ เพราะก็เคลียร์หนี้แล้วเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วถูกไหมฮะ อ่า ผมก็เลยอยากจะ บอกกับพี่ธนวยกระดูกหมาครับ ใช้สมองอันชาญฉลาดของพี่ธนวยนะครับ คิดไต่ตองหน่อยนะครับนะ เขาอาจารย์เบียร์เขาทำคุณประโยชน์ให้กับชาวพุทธ ให้กับสังคมนะครับ เข้าไปบอกสอนบอกธรรมแก่ ชาวพุทธเนี่ยในสถานที่ต่างๆเนี่ย ทุกวี่ทุกวันนะฮะ เนี่ย เป็นคนดีของชาวพุทธนะครับ นะ ผมว่าผมแนะนำพี่ธนวยกระดูกหมาครับไปตรวจสอบหลวงพี่น้ำจิ้มนะครับ อ่าหลวงพี่น้ำจิ้มทำไมผมถึงให้ตรวจสอบหลวงพี่น้ำจิ้ม พี่ธนวยพี่ธนวยรู้ไหมว่าพระศาสดาเราเนี่ยทรงห้ามภิกษุทำเดรัจฉานวิชานะครับเป็นเครื่องขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานนะครับ ซึ่งหลวงพี่น้ำจิ้มเนี่ย ทำเดรัจฉานวิชานะครับ ที่ผมเห็นแล้วนะ อ่าอะไรอ่ะทำกระเป๋า ปลุกเสกกระเป๋าให้มีสรรพคุณนะครับ ไม่ใช่พุทธคุณนะฮะไม่ใช่พุทธคุณนะ เสก เสกมนเสกกระเป๋าเนี่ย ปลุกเสกกระเป๋าให้มีให้เกิดพุทธคุณขึ้นมานะครับใช้คำอ่าใช้คำว่าพุทธคุณไม่ได้นะฮะพุทธคุณแปลว่าคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งคุณของ คุณของพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปอยู่ในกระเป๋านะครับต้องใช้คำว่าสรรพคุณนะฮะปลุกเสกให้มีสรรพคุณบางอย่างขึ้นมาเป็นการดลบันดาลนะครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องการดลบันดาลนะครับเป็น มิจฉาทิฏฐินะครับเรื่องกรรมนะครับ ไม่มีการดลบันดาลไม่มีนะครับ ซึ่ง เดรัจฉานวิชาเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงห้ามภิกษุ หาเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีวะนะครับ ดูหมอดูฤกษ์ดูยาม ปลุกเสกเลขยันต์ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก ทรงห้ามนะครับห้ามหมดเลยเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ยเดรัจฉานวิชาทั้งหมดเลยนะครับ พระพุทธเจ้าห้ามนะครับ ส่วนภิกษุ ที่อยู่ในธรรมธรรมวินัยนี้ คือเว้นขาดจากการทำเดรัจฉานวิชา แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง จำใส่หัวไว้นะครับหลวงพี่น้ำจิ้ม ว่าพระศาสดาเราไม่ให้ทำเดรัจฉานวิชานะครับ นะ มันเป็นเรื่องของการโดนบันดาลเนี่ย พระพุทธเจ้าปฏิเสธนะครับเรื่องการโดนบันดาลนะถ้าหลวงพี่น้ำจิ้มอยากจะทำเดรัจฉานวิชาเพื่อเลี้ยงชีพต่อไปนะครับ หลวงพี่น้ำจิ้มสึกออกไปครับสึกออกไปแล้วไปตั้งสำนักอะไรก็แล้วแต่ไปตั้งสำนักไปทำเลยฮะเดรัจฉานวิชานะครับ ทำให้เต็มที่เลยแต่อย่ามาอยู่ในผ้าเหลืองนะฮะ ระวังตายไปจะเป็นเปรตนะครับภิกขุเปรตนะครับ ระวังนะฮะ นะตายไปจะเป็นเปรตนะครับ สบงเนี่ยไหม้ไฟนะฮะเป็นเปรตลอยไปตามเวหาสเนี่ยสบงเนี่ยไหม้ไฟเลย นะครับระวังไว้นะ หลวงพี่น้ำจิ้มนะ พี่ธนวยกระดูกหมารบกวนมาตรวจสอบหลวงพี่น้ำจิ้มด้วยตรวจสอบการเงินของหลวงพี่น้ำจิ้มด้วยนะครับ การเงินหลวงพี่น้ำจิ้มเนี่ยมันไปเส้นทางไหนบ้างนะ นะ พอดูทรงแล้วเนี่ยรายได้จากการ ปลุกเสกกระเป๋าให้มีสรรพคุณเนี่ยก็น่าจะได้หลายบาทอยู่นะครับ ไหนไหนจะรายได้จากการลงหน้าหน้าทองอีกนะครับ ก็น่าจะหลายบาทอยู่นะฮะ นะ แล้วก็อยากจะฝากหลวงพี่น้ำจิ้มนะฮะอย่าเอา ร่างสรีระของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหากินเลยฮะนะอย่าเอามาทำเพื่อลาภสักการะของตัวเองเลยนะฮะ คือร่างกายสรีระของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านทิ้งแล้วนะครับท่านทิ้งร่างกายนี้แล้วนะครับ ซึ่งร่างกายมันเป็นของเน่าของเสียฮะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ย พิจารณาใคร่ครวญ ร่างกายของตัวเองเนี่ย ว่าร่างกายเนี่ยมันไม่เที่ยง มันมีเสื่อมเป็นธรรมดา นะครับ เนี่ยทุกวันเนี่ยก็เสื่อมร่างกายแล้วก็ค่อยเสื่อมลงทุกวันความแก่มักจะซ่อนอยู่ในความหนุ่มนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันซ่อนอยู่ในความแข็งแรงนะครับ น่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย ผิวหนังจะเหี่ยว อ่าผมงอกจะมีผมงอกผมร่วงนะครับฟันเนี่ยจะร่วงหมดปากหูจะตึง เงี้ยหูจะตึงตาผ้ามัวนะครับมันเสื่อมไงครับ เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้มองโทษให้เห็นโทษของร่างกายว่าการมีร่างกายเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเสื่อมนะ แต่หลวงพี่น้ำจิ้มกลับไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เนี่ยตรรกะของหลวงพี่น้ำจิ้มเพี้ยนมาก นะครับขัดต่อหลักคำสอนไม่หมดเลย ทำเดรัจฉานวิชาต่างหาก มันเป็นมิจฉาชีวะ พระภิกษุ พระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามภิกษุทำมันเป็นเครื่องขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานครับ หลวงพี่น้ำจิ้มถ้าหลวงพี่น้ำจิ้มอยากจะ ทำเดรัจฉานวิชานะครับผมแนะนำหลวงพี่น้ำจิ้มอ่ะออกอ่าสึกออกไปนะครับสึกออกไปจากศาสนาพุทธนะครับ นะแล้วไปเป็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไปตั้งสำนักเอาเองเลย นะครับ นะผมฝากพี่ธนวยด้วยนะครับพี่ธนวย เนี่ย หลวงพี่น้ำจิ้มเนี่ยส่อแววที่จะเป็น ตัวทำลายพระพุทธศาสนานะครับนะ ไม่ใช่ไปจ้อง คนที่เขาสอนธรรมกับ พระพุทธเจ้าอ่าสอนธรรมของพระพุทธเจ้าให้กับประชาชนให้กับชาวพุทธนะครับ นะ ก็ผมอยากจะฝากไว้แค่นี้นะครับ นะ มีอะไรก็คอมเมนต์สุภาพนะครับ นะครับ ผมพูดอยู่สองคนนะครับพี่ธนวยกับหลวงพี่น้ำจิ้มนะครับหลวงพี่อื่นไม่เอาเนาะหลวงพี่อื่นไม่เอานะเป็นหลวงพี่น้ำจิ้มนะครับนะ